สวัสดีครับพี่น้องผมนะครับต้อนรับทุกท่านสู่การเฮ็ดข้าวปาดครับมื้อนี้ โอ้ยมนอุ้ยปุ้ย นี่ครับ พ่อพันธุ์ก็มีเด้อนะครับ นุ่นพ่อพันธุ์พันธุ์ต้นศาสตร์จ้ะเพิ่น อันนั้น นะบ่
สมเองนี่
พ่อพันธุ์นะครับ
สมเอง
หุ่นใหญ่อยู่ครับน่าจะเป็นหมัน
โอ้ยลูกหาลูกหกเดียว เจ็ดแปดแม่เลย
บรรยากาศควายพ่อพันธุ์นะครับกำลังหมุนอยู่พันธุ์ต้นศาสตร์อยู่ เอเล่เลย หลายนัดเป็นโคกหนองนาครับแต่ว่านัดนี้เป็นข้าวปาดครับ เอเล่เลยครับบาทนี้โอ้ย มนเป็นมนครับ มนปานเป็ดยองห้ำ แต่ว่าไปถามราคาครับช่วงนี้ไม่ห้อยนี่โอ้ย่อมอีหลีย่อมใจ เชื่อจะได้หาได้10ครับย่อมแห้ง ลำบากลำบนแห้งพี่ล่ะโอ้ย ปล่อยว่ามันนั่น ดำหน้า สู่แห้งนะครับ รถด้านนอกว่ามันทะเลขี้ตมครับ นักเรียนครับพี่โอ้ยหมูขี้ตมมา เอาจักบาท
เอา13,500ครับ
13,500 ผู้หรือแม่
ครับ ผู้ครับ
อยู่ปอใด
ป.3ครับ
ป.3มาจักเทื่อแล้วมาขายควายนี่
มา10 กว่าเทื่อครับ
มีอยู่บ่รูปมีอยู่บ่
มีอยู่ครับ
มีอยู่
ครับ
รูปหลายอยู่บ่ของเทื่อ
หลายอยู่ครับ
ให้อยู่บ่ รูปหลายหลายเฮาให้อยู่บ่
ให้อยู่ครับ
อย่าให้ ฮะให้ได้บ่
บ่ให้ครับ บ่ให้ครับ
รูปจนให้ก็มีตายแล้วบาดนี่รูปจนให้ เป็นจังไดมื้อนี้คิดตมได้หลายจังซี่
สู้อย่างเดียว
สู้อยู่บ่
ซื้ออย่างเดียวครับ
สู้อย่างเดียวโอ้ยสายเลือดในหอยมันแห้ง
ค่ะ
13,500ครับน้อยๆซื้อก็ซื้อเด้อนี่บ่ซื้อสิจูงต่อ บ้านไหนอยู่บ้านไหน
มันไม่ยังได้ครับ
อำเภอไหนครับ
สีใหม่
สีม่วงใหม่
อู้ลืมอำเภอเจ้าของ อำเภอศรีเมืองใหม่
ครับ
คือบ่หาเฮ็ดละโงกกันมาเขายังบ่ ต่อยากบ่มีบ่เฮ็ดละโงก
บ่มีครับ
แกงกินว่า
นี่แล้วก็มาก็พอแล้วนี่
กินอิ่มแล้วก็มา
นี่แต่พอแล้วนี่ พาลูกสู่แห้ง มาสองบ่ เดี๋ยวถามเบอร์น้ำพอเพิ่นนะครับ ให้กำลังใจนักเรียนนะเด้อนี่
ไปตัดผมให้บักหลา
สู้แห้ง อันปกติเล่นเกมอยู่บ่
บ่เล่นครับ
บ่เล่นเกม
ครับ
เล่นสาวอยู่บ่ โอ้ยลุงก็บ่เล่นเกมแต่ลุงเล่นสาว <laughs> หลายมาไหนสันตัวนี้
ตอนนี้19,500ครับห้อง
โอ้มื้อนี้คือจังราคาบ่สูงบาทนี่
โอ้ยเบาแพงก็เบาถือก็ยังบ่ได้ขายอยู่
ผูคือกันเด้อครับตัวนั้นกับผูตัวนี้กับผู130มีครับมันล้มลงอยู่ขี้ตมหลายเติบนี่เด้อ โครงสร้างพอเลี้ยงอยู่ครับ มื้อนี้ย่างหลายว่าไรเด้อครับบรรยากาศมันดึงดูดซะเหลือเกินมื้อนี้ ดูดแข้งดูดขาครับ เอาเบอร์มานำนี่
085ครับ
ครับ
495 1369ครับ
ลูกวะน่ะ
หลานครับหลาน
นึกว่าลูกคือจังหนาบ่คือปานใด
โอ้ยเว้าไปเจ้านะ
หรือลูกติดเมียใหม่บ่
ไปยังสิละ
เอาให้กำลังใจให้กำลังใจครับ เละได้มื้อนี้ หนีจากทะเลทรายสู่ทะเลโคลนครับ
ครับ
นายฮ้อย มาจากพุ่นละครับ เมืองบ่มีหมากมีหน่วยครับ เมืองดูไบ บ่ได้กินดอกหน่วย บ่ได้กินหมากดอก สูงใหญ่จักหน่อยหนึ่งนะครับ ลุบอยู่ขี้ตมเครื่องแข้ง สูงราวๆเท่าไหร่ครับนี่
139 ครับ
โอ้ย ข่อยย่างบ่ได้เลย
ฟันน้ำนม
139 ฟันน้ำนมครับเสื้อสายหยังครับ
ครับ ลูกสาวเก้าเจริญครับ
ความงามบ่ต้องถามครับ เบิ่งครับ ใส่สายตาเบิ่งโลด ขาใหญ่ครับ อ่างดี
ครับ
งามเด้อครับ ลูกสาวเก้า
เอิกบักพร้าวพุ้น
เอิกบักพร้าวครับ ใหญ่ดี หนากระดานเขาครับ เอาเบิ่ง
เชื่อง
ยังบ่สม
ยังครับ
ฟันน้ำนมครับงามๆ
ฟันน้ำนม
เปิดเท่าไหร่ดี เอาถามราคาบัดนี้
75 ครับ
ไต่หลักลงมาเด้อครับ แม่นครับ ควายแพง ไอ้ควายงาม แต่ว่าก็บ่ถึงว่าขึ้นหลักแล้วซุมื้อนี้
แม่นครับ
โอ้
แต่ก่อน งามๆ ก็เงินเกือบ 200,000 พุ้นนะครับ
ได้การเลยครับตัวนี้ ถ่ายนี่เอาให้เบิ่งก็ได้นี่ โอ้ย ซ่าแหน่จักหน่อยเด้อมื้อนี้ หมุนเร็วบ่ได้ครับ บรรยากาศมันดึงดูด โอ้ย ยิ้มคือใหญ่แท้
ยิ้มใหญ่หางดี
ปาด ควายทะเลทราย มื้อนี้เจอทะเลโคลนครับ
เจอทะเลโคลน
เอเล่เลย ทางโขงเจียมหมดนะครับ
โขงเจียม
เอกสารพอมีอยู่บ่
บ่ บ่ครับ บ่ ซื้อโตมันโลด จะไปถามหาใบมัน
จักแหล้ว ผู้เพิ่นอยากได้ เขียนให้เพิ่นในตี้จักใบ
บ่
ถ่ายเต็มงามแฮงเด้อ ควายแม่สาวแม่นี่
ครับ
ฟันน้ำนมครับ
ฟันน้ำนม แกบดิบยังบ่ทัน
สนใจโทรครับ โทร เด็กโทรมาครับ
0910187401 ครับ บ่ซื้อก็โทรเด่นนำแน่
บ่ซื้อก็โทรถามก็ได้ว่าเฮ็ดออกบ่
ครับผม
ว่าในห้อย ข่อยว่าในห้อยสู้แล้ว คนมาซื้อนี่แฮงสู้แฮงเด้อ เบิ่ง
23,500
เกือบจนเสียเอาหยิบกระเป๋าส่งเมือแล้ว เกือบบ่ใส่เลยครับ แล้วลุยเลย แล้วว่าภาษาดำนาลุยกว่านี้แล้ววะ <laughs> เอาตัวนี้ล่ะว่าซั่น เลี้ยงอ้วนนี่มันก็งามแล้วว่าซั่น โอ้ย มันแม่นความเล่านะ คันไปเลี้ยงจ่อยมันบ่งาม <laughs> สู้แฮงนะครับ คนซื้อก็ได้ ผู้หรือแม่
ผู้ครับ
ผู้ เอ้า เอฟซีถามมาเด้อ ถ่ายควายผู้ให้เบิ่งแน่ว่าซั่น บ่ต้องเบิ่งแน่แล้วมื้อนี้ ผู้ไอ้ต้อยแล้วมื้อนี้ไป หลายปานใดดี
25,000 ครับห้อง
25,000 ครับ สูง 130 ผู้น้อย
ครับ
งามบ่ แข้งขาดี เนี่ยโตครับ กำลังเป็นตาเลี้ยงดีครับ เบื้องหน้าเบื้องตาครับ สามอ่องไม่ได้เติมซอกนะครับ
ครับ
เดิมๆ ด่วนนะครับด่วน คนขายอีกกลับมาหาเฮ็ดละโงกอยู่บ้านได้ครับ
สิ่งใหม่ครับ
สีเมืองใหม่เฮ็ดละโงกนี่ออกเลยโอ้ย
หลาย
หลายแห้งครับ บ่ได้หาบก็บ่พอหาบก็ได้หาบฝากเบอร์มาครับ
064 046 3161ครับสิ่งใหม่ครับ
ผู้ถามมาเด้ออยากให้เพิ่นส่งยังไงก็คุยเอาครับ
ครับครับครับ
กับคุณครับ อ้ายในทุกอยากหายลอกขายข้วยผู แกไปทั้งขวาแกไปทั้งซ้าย แกยังบ่ได้ขายเท่าใดอยากได้พ่อ
อยากได้36,000ครับ
อยากได้ยัก36นี่นะมันสีงามๆอยู่ คันว่ายัก30,000 25,000นี่ก็บ่คือปานใดเป็นตะลุบว่าซั่น เอายัก36,000สูงเนี่ยเด้อครับ135ขึ้น ขาใหญ่ดีอยู่ครับ
ถ่ายใหญ่ๆหนาๆ
สมเงินเราอยู่ดอก
ต่อยผมเนี่ยผมซื้อเอา
นั่นต่อยผมแน่ว่าซั่น ฮะ
30,000
30,000เราบ่ได้ยืนอยู่ขี้ตมโดนปานนี้เราเมื่อแล้วกัน30,000
คัน30,000 นั่นเมียแต่เช้าพุ่นครับ
งามดีอยู่ครับ เอา
35,000เมื่อแล้วบาท
แม่ใหญ่ว่าทายตัวใดก็มีตายแต่ว่างามว่าซั่นจักเสียว่าจังได แต่ค่อยเว้าความจริงพุ่นบ่ ให้ค่อยตัวเนี่ยถอดจักหน่อยหนึง
หน้าตางามๆกล้วยกำลังได้2 ปีครับ
คันค่อยว่าอัน เฮ็ด บ่งามอันหน้าตาจ้อยๆคือผีคือขี้เจ้าของควายแล้วก็ตาเขียวมาว่าซั่นมันก็ทายกูดีๆเนี่ยเป็นหยัง <laughs> ต้องว่างามไว้ก่อนน่ะจ้ะก็ถึกแล้ว
ถ่ายใหญ่ๆ ถ่ายใหญ่ๆหนาๆ
งามครับตัวนี้ขามันใหญ่ ขาใหญ่หางบ่งอ ส่งงามของเราอยู่ ต่อเอาอยากได้ รถเต็มที่ถ้ามันขายได้เราก็สิขายตัว
ครับผม
เอาเบอร์มานำได้พ่อ
065ครับ745 2458ครับ
บ้านอยู่ไสพ่อ
อำเภอสำโรงครับ
สำโรงนะครับ
เขตสำโรงส่งฟรีเลยครับ
เขตสำโรงส่งฟรีครับ เอาขอบคุณครับ บรรยากาศครับตลาดว่าลิน ควายมวนหยอกกัน โอ้สุดยอด ย่างบ่ได้เลยดูดไปเคืองแข่งเลย คักแข่ง นี่แหละครับความยากลำบากของชีวิตในห้อยครับ ก็สิได้หาได้บาทได้สิบครับ สู้ไป ให้กำลังใจกันไปครับ ช่วงนี้ราคาควายก็ยังพอได้พอเบือนอยู่ครับบ่สูงปานใดสำหรับผู้ที่อยากสิเลี้ยงควายครับตลาดวาริน วันพุธกับวันอาทิตย์นะครับเพิ่นเปิดนะครับ มาได้เลย ช่วงนี้ก็อย่าลืมติดเกิบบุตรมานำนะครับหรือว่าบ่มีอีหลีเพิ่นก็มีขายครับ ยาสูลุยตีนเป่าเถอะโอ้ยอีตนขาเจ้าของย่านเป็นโรค อันสี่ควายสี่หนูไปซั่นติ เอาส้นคักๆให้เบิ่งจักบาทก่อนนะปิดท้ายนี่เอาให้มันเลือดตกยางออกจักบาทก่อนนะเอาให้มันบ่ทายนะเอิ้นน่ะทายแต่สูสองตัวนี่ไป เอานำ เออ เออ เอาคักๆเฮ็ดอีหลีโลดนะ อ้อยเฮ็ดอีหลีเนี่ย เอ้า เอ้า นี่ซื้อควายผูมันก็ดีจังซี่ล่ะครับมันพอได้ส้นกันเล่น พอได้ให้ลูกนั่งเบิ่งเนี่ย เจ้าลาเจ้า อ้ายนี่ทุกข์ยากหายรอขายดอกควายแม่
เออ
แกไปทางขวาแกไปทางซ้าย ก็ยังบ่ได้ขาย
เออ แม่ทั้งคู่บัดนี้
ขายแม่คู่ขายคือเกือบ
เออ
ขายในราคาหลายปานใด
อันบอกความจริงนะอัน
ว่าความจริงนี่ล่ะสิตัวเขาเฮ็ดหยัง
เอา 36,000 ไปแม่ทั้งสองนี่เออ
36,000
เขาโคตรกินงูกินควาย ตัวนี้
ข้าวโพดกินควายครับ
เออเพราะมันปลูกกระโคตรรูป ปลูกกระโคตรรูประบาดมาขายควายอยู่คอกเออ
ปลูกข้าวโพดกระลุบ เอาควายมาขายพอได้เติมค่าน้ำมันแม่คูนะครับ
เออ ขอยเห็นแตะควายขอยเห็นแตะควายแตะง้อขาดยิงตะโคตรเขาตัวนี้เขาโคตรขาดกินควาย
เท่าไหร่ก็
36,000 ตัวละ 8,000 ต่อรองได้อีก
ตัวละ18,000ครับ
เออ
ผ่าเครื่องเท้าคู 36,000ต่อได้ครับ
เออ ต่อรองได้อีก
สูงแล้วเล่า
เราว่า
120ครับแม่หน่อยคูครับ
แมน
ไล่ละไต่สอง
แพ็คคูไปเลย แพ็คคูไปเลย
ทายตัวไหนก็มีตายแต่ว่างามเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นว่า
อันผู้คอมเมนต์นั่น ผู้เพิ่นมาเห็นตัวจริงเพิ่นก็ว่าตัวใดก็มีแต่ตัวงามๆบ่งามจังไดกล้องก็ปรับอย่างดีนะ
เออ <laughs> มันบางตะกี้มันว่ามันแง่บ่
มาเบิ่งตัวจริงก็ว่ามันแง่ว่ามันขี้ย่างว่ามันกระปอมว่า
ตัวนี้มาตรฐานหนึ่งอีหลี
อยากให้เว้าความจริงจักสิว่าจังไดมันงามอยู่ตรงนี้สองตัวนี้ก็งามก็เว้าความจริงอยู่นี่
เอ อ เออ
งามอยู่
แพ็คคู่เลยนี่
นั่นซื้อไปเป็นโมกันพอดีโอ้
เขตบุญทลิกน่าจะรวยน้ำยืนน้ำเพื่อถุงสีอุดมนี่ส่งให้ฟรีเอา
ฟรี
เออฟรีเลย
ซื้อมา
เออส่งให้ฟรีเลย
เบอร์มานำ
087
ครับ
2544 843เออ
เอาครับขอบคุณครับ
เออในห้อยเสนอคนรักทิน
คนรักถิ่น
ครับผม
บ่ได้รักเกิบเนาะ
บ่รักจะทินซื่อคนมัก
ไปแล้วครับตัวนี้นำมาจากไอ้เครื่องอันที่สองลงเครื่องมาใหม่ๆครับ
ฮอตะฮอดครับฮอตะฮอด
ฮอตาฮอดครับ มาจากเวลาจากประเทศอัน บ่เคยตื่นจักเทื่อครับซุ่มอาบ่เคยตื่นครับอาหลับ
อารับ
ประเทศที่บ่มีหมากไม้หมากตอกกินครับประเทศดูไบปลูกหยังขึ้นเหลือแต่ใบครับ
แม่นครับ
ลงเครื่องมาใหม่ๆแล้วนะครับที่แรกว่าสิลงไฟเศร้ามันลงบ่ได้ฝนตกปีกเปียกครับ
ครับผมปีกเปียกปีกเปียก
เขาจะลงมาหอดใหม่ๆนี่ กำลังสู้ครับในห้อยก็ได้
ครับผม
หาเงินซื้อหน้าตอนนี้ หน้าน้อย น้อยน้อยยังเสียวแพงเนี่ยหน้าน้อย
เนาะ
หน้ามันมีโฉนดนั่น
<laughs>
เท่าใดดี
เปิดไว้150,000ครับ
150,000เด้อครับอ่างใหญ่ๆลูกงามๆเดี๋ยวผ้ายางชมจักหน่อยหนึ่ง
ครับ ลูกงามๆนิสัยดีเชื่อง
แม่ 104ฮอดบ่
บ่ถึงครับ139 38เท่านี้ละ
ขาดนิดหน่อยครับข้อนี่โอ้โหใหญ่แห้งอ่างได้สมบ่
สมนะครับสมจริงบักบิ๊ก
สมจริงบิ๊กอุบลนะครับ
ครับผม
ประกันแล้วบ่
ได้สี่ใกล้จะได้ตัวแล้วนะครับขาดอีก4 มื้อ
ใกล้สิได้ตรวจ ลูกแม่ได้ครับ ขาใหญ่หางงามครับ ถ่ายงามดี
ครับผม
สูงของเรา120กว่าครับ นี่เขายังกลมๆมักบ่เอิกบักพร้าวมาตรฐานเล็บเล็บ
ครับผม
สวยทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ เมื่อก่อนนี่บ่ได้นะครับราคานี่
บ่ได้ครับตั้งแต่ลูกมันก็แสนละ
ลดให้พิเศษเลยช่วงนี้ เพราะว่าลงเครื่องสวยครับเครื่องบินลงบ่ได้ครับปีกกันเปียกเขาจะลงได้นี่ งามดีอยู่ครับ เอา
แสนเท่าไรน้อง
นะโอ้ยช่วย
5,000ครับ
ว่าวแห้งจังบัดนี้ เบอร์มานำนะครับเบอร์
0910187401ครับ
นั่นพอลงมากก็มีคนมาถามแล้วนี่ครับนี่
เลมอน
ด่วนเด้อครับตอนนี้กำลังเล็งหาเงินซื้อหน้าครับหน้าบ่มีโฉนดหน้าหน่อยๆบ่ได้ถามว่าจักไรผมเป็นไรเป็นเลยดอกหน้าก็ได้
ครับผม ด่วนด่วนครับช่วงนี้
บ่ได้หาล่างวัดจักเทื่อมีแต่วัดเอง
ครับ
<laughs> อันคืบนึงนี่ก็บ่ฮอดดอกหน้ามันหน่อยแห้งยังว่าหน้าน้อยยังว่า ก็บ่ได้เฮ็ดได้ทำอยู่ดอกหน้าก็ได้
<laughs>
ตอนนี้ก็หญ้าขึ้นหลายในจักหน่อยว่าซั่นวันไหนซาววันไหนโทรหาเด้อครับด่วนเลยดิ
ครับผม ด่วนครับด่วนช่วยค่า200,000ตะกี้พุ่น
นั่น เดี๋ยวนี้ถือแข้งครับ
150,000
ว่านึกว่า50,000
ก็ได้หอยกำลังเย็นสายลายส้มควายนะครับ
ปุ่นลาดฟาด
ให้กำลังใจ
ยืนให้กำลังใจ แม่ลูก 150,000
5,000
จะพาไปเบิ่งกัน ควายตำรวจนะครับ เห็นสุดจังสีไม่ใช่ยามนะ จักบาทนะ
ตัวนี้บ่ครับ
ครับ
แม่ลูกครับ25,000ครับ
25,000แม่กับลูกครับนี่
ครับลูกมันครับ
เห็นเราแต่งตัวจังสีไม่ใช่ยามนะครับไม่ใช่ยามมันไม่ใช่ยาม
ครับ
เป็นยังก่อตำรวจบ่
ให้ แม่ตำรวจตัดผมสั้นนั่นน่ะ
อัน ร้อยตำรวจเอกแต่ง
แต่ง
<laughs> ตำรวจแต่งตำรวจแต่ง
แม่น
แม่ลูกนี่เด้อครับนี่งามๆนี่
ครับ พี่น้องเป็น
ควายตำรวจแต่งนี่ ผูครับผู ลูกมัน แม่
25,000ครับ
พอเลี้ยงอยู่ครับกับพ่อหน่อยต่อได้เบิดมือว่าท่าน
ตัวอะไรอีกอยู่
ต่อยังกระดอกกระเดียแต่
ตัวใด แม่น
บ่ให้ไปหาเฮ็ดดอกโง่ก็สิต่อตะควายกันอยู่หั่นบ่ บ้านเลยครับ
ตาหลวงโกอยู่ครับเจียนท่อนฝ่ายยอนครับ
โอ้เบอร์มานำครับ เบอร์โทรเบอร์โทร
เบอร์
เบอร์โทร
087 455 8786
087 4RR 8781นะครับโทรหา
455ตี้
ร้อยตำรวจแต่งนี่ครับนี่ หาเงินซื้อหน้าคือกันคือบ่เซาเฮ็ดเพื่อละ1,500ตอนนั้นน่ะ
บ่เศร้าหัวดอกขันใส่ปุ๋ย
จังไหนพ่อใหญ่คือกังโกบซองอยู่
มันรำตา
บ่มีหมู่สมโซฟาเฮาคือมานั่งอยู่ผู้เดียว
โอ้ยหมูมีแต่ขี้ต้ม
โอ้ยโซฟา โซฟาแต่งครับแม่จะขีดตมพ่อใหญ่เผือก ประจำการอยู่ผู้เดียว คือจังว่าพ่อได้เล่มอยู่ว่าช่วงนี้
บ่นะบ่เป็นหาหรอก
บ่ คือจะมาอันได้กำไรอยู่ 6-7 หมื่น
อืม
หมื่นขี้ตม
ไปได้6-7 พันก็บ่ได้มาเศร้า
พอได้5-6ได้ยัง 6-7 พันเนี่ยก็สิเศร้าซะบ่
เศร้าว่า
เอาเดี๋ยวพาไปเบิ่งควายพ่อใหญ่นะครับ เรานั่งซ้อมควายอย่าคล้องอยู่นี่ สนี่ครับนี่เพิ่นมาน้ำกันใส่แน่พ่อสี่ก็น่าจักบาท คมนี่หลายปานใด
พ่อมี38
38ครับแม่สูงห่วยใหญ่เด้อครับ135บวก
135บวก
ลูกภูครับ
ลูกผู้
พ่อใหญ่เผือกนั่งส้มอยู่นี่ครับซื้อมาแล้วก็มานั่งซ่อมของเจ้าของอยู่นี่
ต่อได้
ซ่อมอยู่ยามใดจังสิได้ขายยามใดจังสิได้ขายวะ
ค่อยราคา5-6 หมื่น
ลูกงามอยู่เด้อครับ
งามงาม
พ่อเลี้ยงอยู่ เรื่องเรานั่งซ่อมว่าโอ้มาคือย่ามในย่ามหน้าตะกี้แต่นอขีดตมแนวนี่
38
ใช่ละผู้ใดสิหาบกามาแล้ววะ <laughs> 38สี่อีกพ่อสี่อีกใส่อีก
โอ้ย พูดถูกนอนอยู่
หลายไปไหนแม่นั่น
พูด
โมแม่นบ่เนี่ย
บ่
พี่
พ่อไม่ละ
ใส่ลูกมัน
35นี่
ส่วนมากพ่อใหญ่เผือก กับพ่อแล้วนี่สิซื้อมาน้ำกันสิซื้อแม่ลูกลักๆลูกผูนะครับงามๆแม่130ลูกผูน้อยๆงามๆนี่35ครับแม่นี่
35
พร้อมลูก มักบ่
ต่อได้
โอ้เดี๋ยวพาเบิ่งรถติดขี้ตมกันหน่อยหนึ่ง
25,000ครับผมห้อง ตัวไหนสอง
อ๋อบ่มา ตัวนี้เด้อพ่อ
พวกเพิ่น
ตัวนั้นของเจ้าเบิดแล้วบ่
เลือดอ่ะ
มีสองโคม สองโคมเด้อครับของพ่อใหญ่เผือก โคมหนึ่งตัวนี้35
รถได้ลูกแรก ทดงามโอ้งามเนาะ
งดงามงดงาม
งามเนาะ
ตัวนั้นก็ใส่ได้คือกัน
ใส่ไร
ติดเบอร์มานำ
049
ครับ
750 9618
โทรหาเด้อครับสีเมืองใหม่อยากให้เพิ่นส่งมันยังก็คุยเอาครับ ในห้อยก็ตอนนี้ก็ควายกำลังขึ้นครับขึ้นรถก็มีอ้ายนี่ทุกข์ยากหาย
ปากกำกินมันหมก
เลาะขายแม่นควายแม่ แกไปขวาแกไปซ้ายก็พ่อได้แม่นได้ขาย
แมน
ย้อนว่า
ย้อนว่าควายถูก
มันถึก
มันถูก
เหลือจักตัวพ่อมื้อนี้
20,000 กว่าลูก
เหลือตัวเดียวนี่บ่
นี่แมน
มาจัก
ตัวแม่ลูกก็ขายแล้วมาหลายอยู่ได้
ขายไปจักตัวแล้วมื้อนี้
เอามา7ผุนได้
ปอดเอามาเจ็ดเหลือตัวเดียว
แม่ลูกขายไปแล้ว
อันย่ามใดเขาสิหาบกล้ามาเนี่ย
หาบกามาจากไหนมาลำบ่
จักแล้วมันคือจังไปจะ
มัน แม่น เป็นแต่ลำบ่เกียนเนาะ
เอาห่อได้ละนี่
เอา 25,000 ค่อยแม่แบบงามอยาก
สูง130แม่สาวครับงามอยู่ควายพ่อใหญ่แตะ
แบบงามลดอีกตัวนั่น
มันถึกแล้ววะ
มันถือความพอใจแต่มันถือรับประกันเลยมามันถือ พอใจแต่ค่อยน้อย
เหลือตัวสุดท้ายแล้วครับตัวสุดท้ายแล้ว
ตัวสุดท้ายแมนอยู่
มาตลาดว่าลิ้นตลาดได้อีกพ่อไป
กับไปยาโสร้อยเอ็ดนี่ละ
มืออื่น
นี่ยาโสผลแล้วยอดขาด
วันจันทร์บ่ได้ไปวันข้านไปยโส
บ่เลยไป มันจำอยู่นั่นไม่ใหญ่ อยู่งาน
วันจันทร์ให้กำลังใจอยู่บ้าน
เออ
วันอังคารไปยโสวันพุธเด้อพ่อ
แมน มันพุธอยู่บ้านขอยบ่มา
วันพุธก็บ่ได้มา
เออ
หลักๆสิมาวันอาทิตย์
เออแม่
สำหรับว่าลิน
พ่อใหญ่แต่มาแต่วันอาทิตย์
ย่างหาเราก่อนถามราคาเราด้วยนี่
เออถือเลย
ถือกแล้ววะ
เออ
เบอร์นำเด้อพ่อเด้อ
นั่น เออ086 257 8413พ่อใหญ่แต่ควายถือควายน้อย
เอาให้กำลังใจ
เออ
จงเมื่อสาตัวนี้จะขายเบอร์ไรอีตนรถเป่า
บ่สิขายแล้ว บ่ได้ขับบ่เป็น รถนั่นเออ
บ่ได้พ่อโดนเติบครับเบาเอกทาบอ เราหาของบ่ได้ครับเฮาจะเห็นมา ได้แม่กับลูกมาแม่งามๆบัดหนึ่งสีครับ สูง130บวกนี่ละ
ครับลูกแรกครับ
ไปหา35ลูกแรกนะครับ
ลูกตัวแม่ครับผม
งามใส่ได้อยู่
ลูกแรกลูกแม่ครับ
เท่าใดอยากได้
จะได้43,000ครับผม
ลูกแม่ได้ครับเปิดไป43รถทรงพร้อมครับ
ครับพร้อมส่งครับผม
ว่าจะคนซื้อพร้อม
ครับ
ลี่อยู่อัน หน้าร้านขายดากไก่นี่ มันยืนแนมอยู่คือบ่ซื้อมันจักใหม่เนี่ย บ่มันอยากกินบ่มันอยากกินไก่ย่างบ่ บรรยากาศมื้อนี้ก็ดึงดูดจักหน่อยครับ โทรหาเบาเอกทบนะครับหน้าตาทรงเขางามดี
ครับผม ลูกเลยครับลูกแรกลูกแรกครับสดแห้ง
ติดเบอร์มานำด้วยครับ
0833825954ครับเอกทบครับผม
เอกทบครับลูกงามเลยครับเบิ่ง
ครับว่าลูกแรกครับลูกตัวแม่
ลูกแม่งามๆสีได้เลย
นิสัยดีเชื่องครับ
ครับผม พ่อเรามาคือเก่าเด้อครับ
เออมาแล้ว
ผูกับแม่นี่ยังไง
ผูกับแม่
ตัวไหนแม่
ตัวพี่ตัวใหญ่
เบิ่งตัวแม่งามๆก่อนครับเบิ่งหน้าเบิ่งตาครับ
เออ เออเบิ่งหน้าเบิ่งตามัน
สีแบบงามเลย
แม่น
แม่สาวสูงแล้วเล่า130บวกครับ
แม่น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 
หน่อยๆ อัตลักษณ์นี่บ่ได้เติมซอกเติมหยังได้มันคักอีหลี
แม่นชัดเจน
มันเกินนะเบิ่งอ่างเบิ่งหยังครับ
ดีดีดี
เท่าใดอยากได้
ราคาก็ห้องไว้8,500 28,500
บ่มีน้ำแข็งบ่มีโซดาครับ
แม่น
285เพียวๆ
อืม
มักบ่
ตอนนี้
นิ่มนิ่มคือตรงมามันขึ้นบ่
ควายก็สมเลยเด้
สมแล้ว
เต็มแล้ว
ควายสมมาแล้วเด้อครับรุ่นสมแล้ว
สมน้ำตัวท้องว่าได้ก็เลยว่ารับประกัน
น้องมันนี่เลยครับจักบาท
ฮะ
น้องมันนี่
น้องวันนี้ก็7,500 หมื่น
17,500ครับ
เออ ต่อรองได้ต่อรองได้จนเมื่อยเหมือนจังซื้อ
อ้าว ขับมอไซค์เป็นเหรอ
บ่ทันเป็น่
แม นอยู่
บ่ยังเหม็นซื่อๆบ่ทันเป็น
บิดล่องเครื่องซื่อ
เออ
ตอนนี้กำลังล่องเครื่องครับเจ้าหน่อยสิขี่เมื่อล่ะ
ล่องเครื่อง <laughs> เออ
โอ้
หน้าตาดี
เครื่องดีจ้ะล่ะ
นี่อัน
แต่งเครื่องแล้วครับ
เออ
17,500หรือมักเอื้อยงามๆก็ได้ครับ
เออ มาเกยงามก็ได้
285โซดาน้ำแข็งบ่ต้อง
หาเอาเอง
เพียวๆ พออยู่ในเมืองขามใหญ่เนี่ยเด้อครับพ่อเราประจำ
เอออยู่ขามใหญ่อยู่ขามใหญ่ในเมืองนี่ล่ะ
โอ้ยหูแล้วว่าเครื่องดีพ่อเจ้าก่อนน้ำมันที่เบิดฝากเบอร์มาพ่อ
เออ 095 10 955 96ก็อยู่ขามใหญ่เมืองอุบลนี่ละ
อ่องมันขักแข็งแล้วสีอ่อง
แม่นแม่นแม่นชัดเจนเลย
อัตลักษณ์มัน โอ้ยงาม
ถ้าผมมักว่า
ขาวเห็ดจูนพูน
แม่น
เป็นไงส่วงนี่ในฐานะในหอยไงบ่ได้ขายได้ขายอยู่บ่
บ่ หน้าห้อง ก็พอได้อยู่ได้กิน
บ่เป็นแต่ได้พอได้ซื้อให้ซื้อหน้าบ่
บ่พอได้กินพอได้กินบ่ได้พอได้ซื้อให้ซื้อหน้า <laughs>
บ่พอ เปิดถ่ายขายเลยครับเปิดถ่ายขายคือจังเงินของมือสองเลยครับเปิดถ่ายขายควาย นั่งขายอยู่ถ่ายรถนี่มันจืดแห้ง โอเคครับรอๆไปบรรยากาศ มื้อนี้บ่ได้ถ่ายเบื้องหลายบันไดเด้อครับมันจืดแห้งนะมันไปยากแห้ง ประมาณนี้แหละตลาดว่าลินครับ เบิ่ง ผู้ขากแห้งเด้อครับช่วงนี้ ฝนกระตกเบิดคืนนะโลด เอา ขอบคุณที่มารับชมนะครับ พวกล่ะใส่ละกาคือบ่หาบว่านำ
โอ้ทางเขาบ่ได้เลย
คือบ่หาบกาว่านำ
กำลังวานกำลังวาน
โอ้หน้าวานหน้าวาน เพิ่นมาซื้อแล้วนะครับเรียบร้อยเลย
ชื่ออะไรครับ
ได้ไม้สองอย่างเลยมื้อนี้ควายก็ได้
ชื่อน้ำพอจะแตะ
ด้านล่างครับเกิบแล้วก็ซื้อไม้นี่
ไว้แล้วก็ไม่
ได้ฮอดเกิบใหม่มื้อนี้
ตะบานเราผู้เก่า
เกือบมันบ่มา อยู่บ้านนี่บ่ซื้อได้เกิบบุตรขึ้นมานี่ซื้อเลยเกิบบุตร
ซื้อย่างบ่ได้
ซื้อน้ำพ่อใหญ่แตะนี่
แมนเอฟซี
FC เพิ่นว่า
ที่พอจะแตะประเทศไทยหลาย
เราตัวขายให้อยู่บ่
บ่มันถือซื้อตามเนื้อผ้า
นั่น โอ้ถึกใจ
มากแล้ว
ถึกใจ
ถามผ่านแล้วเนี่ย
พอได้อยู่ครับ
ใจบ่ค่อยพอจะแตะถามเบิ่ง
ถึกใจอยู่ดอกนี่พ่อใหญ่แตะเราขายถึกเบิดบ่วันนี้
เบิดแล้วทุกท้าย
ตีตนรถเรา ตอนนี้ตนรถเราเมื่อไรก็ตีรถเป่าเมื่อ
คันตุ้ยให้ปรับมือ
ขายเบิดชูงวดอร่อย
มือนี้เบิดแล้ว ขายถือ
อัน อีตนรถแหน่ใหญ่มันตีรถเป่าเมื่อไรให้มันได้ควายรถเมื่อเนี่ย
เป่าแล้วเป่าแล้ว เป่าแล้ว งวด
หมู่เขาเมื่อเบิดล่ะ
เออเหลือตัวเดียวว่า
แล้วจะขีดตม
ควายงาม
สิเมื่อก็ว่าได้เมียสิหายไทยให้แน่เพราะได้ขายว่าซั่น
เออ
หลายมันนี้ก็
22,000พ่อใกล้ๆ
บักใหญ่หนึ่ง ควายแม่เด้อครับสูงประมาณ130เว้าใกล้ๆครับ 22,000 ใกล้ๆมองขายนี่แหละ
อืม
นี่ครับ มีหางคือหมูอยู่ตัวละ
มี
สมมาแล้วบ่
ควายแม่สาว
แม่สาว
แต่ว่าเขาว่าสมแล้วแต่ว่าเดี๋ยวไปว่าสมเถอะ มันถิวตัวกัน
โอ้อยู่บ้านได้ครับอยู่บ้านได้
อำเภอสว่าง
สว่างนี่ละวงนะครับ
แม่น
ใช้เบอร์เฮาเบอร์
088
ครับ
075 3984
ได้เล่มอยู่ว่ามือนี้
บ่อนรูปทุน
รูป
ตัวนี้ก็สิรูปแล้วห้องรูปแล้วนี่
เอาสิแก้
มันอยากขาย
ให้กำลังใจวิธีแก้รูปมันง่ายๆ
ว่า
เฮาไปไว้เทิงโพนมันก็บ่รูปแล้ว
มันเอาไว้เดี๋ยวเขาลงมาเด้อ
เอาลงมาลุบคือเก่า
แม่น
เอามาลุบมันก็น้ำขังอ่ะเนาะ
บ่ตัวนี้บ่รูปตัวนี้มันนอนอยู่ เอาให้สนใจมา
ครับผม